Kinso no Vermeil。gakeppuchi majutsu-shi wa saikyō no yaku to mahō sekai o tsukisusumu。
สถาบันเวทมนต์รอยัล ออติเกีย อัลโต้ นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาที่ใกล้จะเกษียณแล้วเนื่องจากเวทมนต์อัญเชิญไม่สำเร็จ ดึงวงกลมเวทมนต์จากหนังสือเวทมนต์อัญเชิญเก่าที่เขาพบโดยบังเอิญ และอัญเชิญปีศาจที่ถูกปิดผนึกแฟมี่เธอเป็นปีศาจที่น่าเกรงขามมาตั้งแต่สมัยโบราณ และมีพลังมหาศาลในการทำให้เกิดภัยพิบัติจำเป็นต้องจัดหาพลังเวทมนต์ให้กับแฟมี่ ที่คุ้นเคยเป็นประจำและวิธีการคือการจูบที่เข้มข้น ลิเลียเพื่อนสมัยเด็กที่วิตกกังวลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองกับนักเรียนที่ตกตะลึงกับสิ่งที่คุ้นเคยอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน อัลโต้ที่เซ็นสัญญากับคนคุ้นเคยที่แข็งแกร่งที่สุดตั้งเป้าที่จะเป็นเจ้าแห่งเวทมนต์ที่คุ้นเคย แลตินัมสแควร์ โลกแห่งจินตนาการของนักมายากลที่จะตกหน้าผาและพี่สาวเป็นสัตว์ที่คิดเรื่องผู้ใหญ่เปิดขึ้น